นี่เด้ มาอยู่นี่ก็เป็นชาวนา จะมีไก่เป็นของตัวเอง แซ่บกินไก่ของเจ้าของ ต้องใส่น้ำร้อนแล้ว พูดถึง พูดไปแล้วเนาะน่ะเนาะ ใครจะรวยเท่าเรา <laughs> รวยทุกอย่าง <laughs> คือ เอ้า ก็พูดไปแล้ว จะมีใครทำได้ เออ ก็มีนั่นแหละ พูดถึงอะเนาะ แต่ว่าจะมีสักกี่คนที่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเรา พูดไปแล้วอะ
มาอยู่เรื่องดาว คนมาบ้านอยู่ตรงนี้เลยไปอยู่น้ำรถผู้สว่าง
เนาะ โอ้ อันนี้มีทั้งขี้วัวให้ขนเด้อ อย่าเด้อ อันเนี้ย ขนขี้วัว ขนขี้ไก่ วิ่งไล่วัว คือบ้านเราเลย นี่แหละสวรรค์ที่แท้จริง สวรรค์บนดินค่ะ น่าสิล้างอีก จะล้างอีกรอบไหมนะ แต่ว่าเขาก็สะอาดเนาะ ตั้งแต่เราเฮ็ดแล้วล่ะ แต่สวยๆ ด้วย กลัวมันจะมีเศษดินเศษอหย่างสินะ อ่ะ หนูล้างอีกรอบ น้ำเยอะไม่เป็นไร น้ำฟรี เออ น้ำไม่ฟรีหรอก แต่ว่าน้ำ มีน้ำใช้เป็นของตัวเองค่ะ ไม่ได้ใช้น้ำของรัฐบาล เนาะนาเนาะ จะว่าเราไม่รวยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใจพอไหมอะ มีน้ำเป็นของตัวเองค่ะ นี่ โอ้ ไก่นะ ไม่ใช่มันหนักกว่ากับข้าวไก่ 20 กิโลอีกนะ สองตัว สามตัว นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง คุณน้าหนูน่ะ แกเก่งหลาย เก่งทุกอย่าง คุณน้า ยังเอ่ยชื่อไม่ได้อีก เป็นความลับ <laughs> คุณน้าบ่อยากโซ่อะนะ ก็เลยต้องเข้าร่วมในสิทธิส่วนบุคคล คุณน้าบอกว่าถ่ายได้ ถ่ายตีนถ่ายได้ ถ่ายมือถ่ายได้ ห้ามถ่ายหน้า โอเคค่ะ <laughs> โอเค โอ้ย น้ำมูกไหล <laughs> เว้าหลายโพด ไม่รู้ว่าน้าจะเบื่อหรือเปล่า <laughs> พูดตั้งแต่ข้าวไก่แล้วนะเนี่ย ว้าวว้าว หนูคิดว่าล้างไอ้นี่ให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยดีกว่า เพราะว่าไหนๆ น้ำร้อนก็มี วันหนึ่งมี3ฤดูนะ
ว่างไหนก็
ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน
อืม
วันนี้มี3ฤดู ชีวิตวันวันหนึ่งก็คล้ายๆกันเนาะหนาเนาะเฮา
อืม
ถ้าไม่ได้ไปทำงานเราก็ทำงานอยู่บ้านงานมีเยอะแยะ โอ้ยงานมีบ่อึดนั่นน่ะเนาะ
งานบ่มี
ถ้าเราขยัน มีงานมีทุกที่เขี่ยดินก็งานเด้อ ขนขี้ไก่ก็งานขนขี้วัวก็งาน แล้วเราก็ได้ประโยชน์ด้วย เอามาใส่ผักเขา เราเลี้ยงไก่เราก็ได้ผลประโยชน์ โอ้ยได้ล้างข้างนอกดีขนาดเลยนะเกลี้ยง สุดยอด เดี๋ยวต้องหาอะไรมารองก่อน
ไก่ผูบ่มีมันมาที่ดี
ไม่มีมันเหรอแต่ข้าวที่แล้วนะจำได้ไหม
อืมตัวผู้เนี่ยไม่มีมันเลย
ข้าวที่แล้วอ่ะมันหลายหลายเด้
อืม ตัวนี้บ่มีมันเลย
อืม เออ จะยกไปไว้ตรงไหนดีวะ นี่ไฟมันตรงนี้แหละก่อน บ่เป็นอย่างดอกน้องนั่นเนาะโอ้ยนาคอยเอาถุงมาใส่ อย่าล้มนะ เอา